ช่วงแกะประเด็นนะครับมีมติครม.นะครับว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปจะมีการเก็บภาษีที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tourist tax หรือว่าภาษีค่าเหยียบแผ่นดินนะครับไทยประเทศไทยได้อะไรเมื่อเก็บค่าเหยียบแผ่นดินในครั้งนี้นะครับวันนี้เราไปพูดคุยกับใครครับน้องก้อย
ค่ะพูดคุยกับนายทรงชัยมุงประสิทธิชัยค่ะนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายแล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านทรงชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าพูดภาษากลางดีไหมเพราะฉะนั้นว่าลวกเลย
ครับผม เอาเอาแล้วแต่ท่านเลยครับ
<laughs>
<laughs> ท่านทรงชัยครับ
เอาเลยเอาเลย ครับผม
การเก็บภาษี ค่าเหยียบแผ่นดินหรือว่า tourist tax เนี่ย
ครับผม
ถือว่าเป็นภาพรวมเนี่ยเป็นลักษณะยังไงครับ
เออเท่าที่ผมติดตามข่าวมานะ
ครับ
ว่ามีการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินซึ่งผมคิดว่าอันดับแรกนี่ผมว่า ดีมากเลยมันจะทำให้ประเทศไทยมีรายได้จากการจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ใช่ไหมครับ
อืม
อืมมันจะทำให้รัฐเรามีรายได้ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ครับผม
นอกจากนอกเหนือจากที่เขามาเอ่อใช้จ่าย เอ่อท่องเที่ยวทั่วไปแล้วเนี่ย เราก็ยังได้รายได้จากตรงนี้เข้ามาเป็น กองทุนผมผมใช้คำว่าเป็นกองทุนดีกว่าเท่าที่ผมฟังดู
ครับผม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเก็บได้เงินแต่ละปีเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวน <coughs> สามสี่สิบล้านคน ถ้าเราสามารถที่จะเก็บได้เงินตรงนี้เนี่ยเราก็มีเงินกองกองทุนไว้ สำหรับ เป็นค่าใช้จ่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่ ที่เดินทางเข้ามาเมื่อมีปัญหานะครับ
อืมแสดงว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนแล้วครับแน่นอนครับตอนนี้คือที่ผมเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวว่าเรา เรายังเราจะต้องทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ทราบว่าจะเริ่มเก็บเดือนมิถุนายน
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีเรามีเวลาสองสามสามเดือนเนี่ยผมคิดว่า หน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะต้องเอ่อประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจให้กับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
ครับผม
ทีนี้ในส่วนของของจังหวัดสงขลาเราภาคใต้ของเราเนี่ย เออเราติดต่อกับประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งตรงนี้ เออส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอจะเข้าใจกันแล้วว่าเดือนมิถุนาเนี่ยเราจะมีการเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน ซึ่งก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันละ ทีนี้เราเองเนี่ยในฐานะที่เรา ผู้ประกอบการทัวร์ทั้งหลายเนี่ยนะก็ยังไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนที่แน่นอนว่า วิธีการเก็บเนี่ยเก็บแบบไหนอะไรอย่างนั้นครับ
ครับ ครับตอนนี้ที่มีข่าว หลุดออกมาก็คือว่าจะมีการเก็บประมาณสามร้อยทางอากาศแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาททางบกแล้วก็ทางน้ำลักษณะการจัดเก็บเนี่ยจะทำยังไงครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง เออผมนั่นน่ะสิฮะตอนนี้ผมเป็นห่วงอยู่ตรงที่ว่าเออทางอากาศนี่ผมไม่เป็นห่วงเท่าที่ผมทราบมานี่หมายความว่าในสามร้อยบาทเนี่ยเข้าทางอากาศเนี่ยเออเวทนักท่องเที่ยวจะจ่ายพร้อมตั๋วเครื่องบินเลย
อืม
เวลาเขาเวลาเขาออกตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยเขาจะบวกเข้าไปในนั้นเลยสามร้อยบาท
อืมครับ ครับ
แต่ผมผมผมเป็นห่วงอยู่ตรงที่ที่ที่ไอ้ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละเพราะทางบกกับทางน้ำเนี่ย
อืม ครับ
เราเก็บร้อยห้าร้อยห้าสิบบาท ทีนี้ลักษณะร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราจะเก็บยังไงเราจะเก็บตอนที่เวลาเขาเข้ามาถึงด่าน
ครับ
หรืออย่างไรอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม เก็บแล้วเงินไปไหนยังไง
ตรงนี้ยัง คือคือคือถ้าเก็บแล้วนี่ผมผมเท่าที่ผมทราบมาน่าจะน่าจะ เป็นผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ ใครเป็นคนรับผิดชอบในตรงนี้กระทรวงการท่องเที่ยวหรือจังหวัด
ครับผม
นะครับว่าว่าแต่วิธีการเก็บเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่ตรงที่ว่า เออถ้าให้นักท่องเที่ยวมาจ่ายกันที่ด่านเนี่ยเวลามันมาถึงแล้วก็ค่อยจ่ายเนี่ยผม ผมเกรงว่ามันจะมีปัญหาจุลพอสมควรนะ
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าถ้าถ้าเข้าทางด่าน
ครับ
ทางบกเนี่ยผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยที่นักท่องเที่ยวเข้ามากที่สุดนั่นก็คืออำเภอสะเดา
อืม
อำเภอสะเดานี่ซึ่งบางวันเนี่ยเข้าเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ละวันนะแต่ละวัน
ครับ
แล้วก็นอกจากสะเดาแล้วก็จะเป็นปะดังเบซา ก็เยอะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของด่านประกอบก็น้อย
ครับ
แล้วอีกที่หนึ่งที่ก็ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันก็คือที่ด่านอำเภอสะเดา
ครับ
เอ้ยไม่ใช่อำเภอเบตง
ครับผม
ตรงนั้นนักท่องเที่ยวก็เข้าเยอะนะเข้าเยอะ
อืม
แล้วส่วนในสตูลเนี่ยก็มีทั้งสตูลเนี่ย
ครับ
เออผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่สตูลเนี่ยมันมันมันไม่มากนะมันมีไปทั้งเข้ามาทั้งทางบกและทางน้ำแต่ผมเป็นห่วงอย่างเดียวคืออำเภอสะเดาของเราเนี่ยเพราะบางวันเข้ามาเป็น
ครับ ครับ ครับ
หลักหมื่นคนอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เวลาการจ่ายเงินเนี่ยคนละร้อยห้าสิบบาทเนี่ยไปจ่ายกันยังไงเราเก็บกันยังไงอะไรประมาณนี้ผมว่าตรงนี้ต้องวางแผนให้ดี
ครับ ครับ มองว่ามันจะมีปัญหาเป็นภาระเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวนี่ลดลงไหมครับ
<laughs> ครับ อ๋อไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับใหม่ๆนะ ใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลดลงบ้าง นะฮะใหม่ๆทีนี้มันมันมันจะลดหรือลดมากลดน้อยมันอยู่ที่รัฐบาล
อืม ครับ
มันอยู่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่รับผิดชอบในส่วนตรงนี้ ไม่ใช่รับผิดชอบคือในส่วนตรงที่ว่าจะประชาสัมพันธ์อย่างไรให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อผมพูดแต่ต้นเลยว่าภายในสองสามเดือนนี้เราต้องมี เราต้องทำงานหนักเลยโดยเฉพาะททท
อืม
ซึ่งเรามีหน่วยงานของทททนี่อยู่ทั่วโลกทุกจังหวัดทุกประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะทททแต่ละพื้นที่เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจให้กับ นักท่องเที่ยวว่าถ้าอยู่ไปเที่ยวประเทศไทยนะถ้าไปทางบก เราจะต้องมีการจ่ายสามร้อยแต่ถ้าไปทางเครื่องบินเนี่ยก็เอ้ยทางเครื่องบินเนี่ยสามร้อยโทษทางบกเนี่ยร้อยห้าสิบ ไปร้อยห้าสิบเนี่ยเราไปจ่ายกัน ที่ที่เวลาเข้าประเทศไหมหรือยังไงตรงนี้นะมันมันมันต้องทำความเข้าใจกันก่อน
ครับ
เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาครับ
ครับ ธรรมดาเขาเข้ามามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออธรรมดานี่โดยปกติมันก็มีอยู่แล้วครับอย่างเช่นค่าล่วงเวลา
ครับ ครับ
นะค่าล่วงเวลาหรือหรือเอ่อ นักท่องเที่ยวที่มากับกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวมันมีสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือว่ามากับกรุ๊ปทัวร์มากับกรุ๊ปทัวร์เนี่ย
ครับ
เอ่อตรงนี้ไม่มีปัญหาซึ่งเราทำความเข้าใจกับบริษัททัวร์ทางทางทางมาเลเซียและสิงคโปร์เลยหรือหรืออินโดนีเซียที่เข้ามาในหาดใหญ่ได้
ได้ครับ
เพราะเพราะว่า เมื่อเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรามีบริษัท นักท่องเที่ยวที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยที่เข้ามาในในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะต้องมี บริษัททัวร์ของไทยเนี่ยรองรับพร้อมทั้งมัคคุเทศก์นำพาและ ที่สำคัญก็คือทุกกรุ๊ปจะต้องมีการซื้อประกันอุบัติเหตุ
ครับ
ให้กับนักท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งประกันคุ้มครองอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเสียชีวิตเนี่ย ก็หนึ่งล้านบาทแต่ค่ารักษาพยาบาลก็ห้าแสน
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีพระราชบัญพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์บังคับอยู่แล้วเราต้องเราต้องเราต้องจัดเราต้องดำเนินการให้
ครับ
แต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ว่าเท่าที่ผมทราบมานี่นอกรัฐบาลที่เขาเก็บหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ก็จะมีการซื้อประกันให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ครับตามข่าวเป็นอย่างนั้นครับ
ทีนี้พอมันจะซ้ำซ้อนกันไหมในเมื่อในเมื่อบริษัททัวร์เนี่ยเราเราต้องซื้ออยู่แล้วโดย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 ภาคบังคับ
อืม ครับ ครับ
แล้วเมื่อมาลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราต้องซื้ออีกไหม อะไรตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจตอนนี้เราพวกเราก็ยังงงกันอยู่
ครับผม
ทีนี้เมื่อเมื่อที่ผม มองว่า ใหม่ๆมันอาจจะลดลงเนื่องจากนักท่องเที่ยวอาจจะโวยวายว่าเอ้ยทำไมต้องเสียร้อยห้าสิบเสียไปแล้วเราได้อะไร เราก็ต้องอธิบายไปว่าการที่คุณเสียร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะหนึ่งสิ่งที่คุณได้ก็คือว่า เอ่อเรามีการซื้อประกันอุบัติเหตุให้ให้คุณ
ครับ
นะฮะเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเอ่อ
อืม
เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีการรักษาพยาบาลค่ารักษาพยาบาลก็ห้าแสน
ครับ
ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเสียชีวิตเนี่ยก็จะได้หนึ่งล้าน
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจนะส่วนใหญ่จะเข้าใจส่วนใหญ่เข้าใจเพราะฉะนั้นเขาเขาเขาคงคงคงไม่มีปัญหาตรงนี้ทีนี้นักท่องเที่ยวที่มาส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวที่ขับรถเก๋งมาเลยหรือว่านั่งรถบัสวันเวมาเลยพวกนี้เนี่ยบางทีเขาเขาเขา
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรา เรายังไม่ได้ เอ่ออะไรก็กำหนดชัดเจนว่า
ครับ
จะต้องซื้อประกันใช่ไหมครับเวลาพอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
เกิดเหตุขึ้นมาเวลาโดนรถชนก็ดีหรือเขาเสียชีวิตก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับเขาเขาก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับจะหาคนนั้นช่วยหาคนนี้ช่วยหาคนนั้นช่วยสุดท้ายก็ไม่หนีไม่พ้นที่ว่ารัฐบาลจะต้องดูแลในส่วนตรงนี้
ครับผม ครับ ครับต้องขออภัยนะครับคุณทรงชัยครับเวลาของเราเกือบหมดแล้วนะครับสุดท้ายนะครับคุณทรงชัยอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการเก็บภาษีค่าเหยียบที่ดินเหยียบแผ่นดินในครั้งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นใน ครับ ครับเอา เออก็อยากจะว่าก็อยากว่าให้เรามองโดยภาพรวมนะว่าการที่เราเก็บนักท่องเที่ยวนี่เพียงแค่ร้อยห้าสิบบาทต่อคนทางบกเนี่ยมันไม่กระทบอะไรมากแต่ว่าผลดีมันผลดีมันดีกับทั้งผู้ประกอบการบริษัททัวร์นำเที่ยวหรือตัวตัวตัวนักท่องเที่ยวเองเมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะได้มีตัดปัญหาตรงนี้ก็จะมีอะไรเงินกองทุนมีเงินรักษาตรงนี้นะครับให้เราทำความเข้าใจในตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อเท่าที่ผมทราบมานะครับว่าไม่ต้องไปกระตกใจอะไรมากมายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มาเช้าเย็นกลับนะครับมาเช้าเย็นนักท่องเที่ยวมาเช้าเย็นกลับก็ทราบว่าจะยกเว้น รวมทั้งคนที่ มี work permit ทำงานอยู่ในประเทศไทยตรงนี้ก็ทราบว่ายกเว้น
ครับ
แล้วก็อีกตัวนึงก็คือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกประเทศชายแดนเนี่ยที่ใช้ border pass เนี่ย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราต้องทำความเข้าใจกันว่าคุณซื้อไปเถอะได้คุ้มครองคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลดีที่ที่ประเทศไทยที่เราจะได้รับก็คือว่าแต่ละปีเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินเป็น สามสี่ร้อยล้านบาทที่ไป ที่ไปรักษานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเกิดเหตุ
ครับผม
นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยเหลือ
ค่ะ
ครับผม
รัฐบาลได้เยอะ
ครับผม
ค่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงชัยมุ่งประสิทธิชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเริ่มแล้วนะครับภาษีการเก็บภาษีค่าเหยียบแผ่นดินนะครับหลายๆประเทศก็มีแล้วสหรัฐอเมริกาอิตาลีญี่ปุ่นนะครับเยอรมันสเปนหรือว่ามาเลเซียอินโดนีเซียเขาก็เก็บกันแล้วเก็บมาตั้งนานแล้ว
อืม อืมค่ะก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องดีด้วยนะคะอ่า
ครับผม